สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ คลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า เจอคนโรคจิต เจอ คนโรคจิต ตามละลาน เจอเท่าหัวงูเจอเท่าหัวงูตามละลาน เจอเท่าหัวงู เจอเท่าหัวงูตามละลาน เราจะทำ อย่างไรดี ก็จะใช้เป็นไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ ทาโร่ไพ่ทาโร่ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เจอเท่าหัวงู ตามละลาน เจอเท่าหัวงู เจอคนโรคจิต เข้ามา วุ่นวาย ในชีวิต เจอเท่าหัวงู เจอคนโรคจิตเข้ามาวุ่นวายในชีวิต เราจะ ทำยังไง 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 เจอเท่าหัวงูโรคจิตตามละลาน เราจะทำ อย่างไรดี เจอเท่าหัวงูโรคจิตตามละลาน เดี๋ยวจะทำคลิป แรนดอม เจอผัวเก่าตามละลาน เราจะทำยังไงดี คลิปนี้เป็นคลิป เจอเท่าหัวงูโรคจิตตามละลาน เจอเท่าหัวงูโรคจิตตามละลาน เราจะทำยังไงดี ยังตีความไม่ได้เลย ไพ่ก็บอกเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ อันเนี้ยให้คุณนะ ไป หายัน ให้คุณอะไปหายัน ท้าวเวสสุวรรณ หายันดีๆ มาบูชาเพื่อปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของตัวเอง หนึ่งนะ อันนี้เอกจะตีเป็นเจ้าแม่กวนอิมพระศิวะ การเอาชนะ การใช้สติปัญญา การใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา ไพ่ใบนี้คือการใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม อันนี้เหมือนกับว่าทางนั้นเนี่ยต้องการจะเอาชนะ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับพระศิวะนะ คือแบบ ความ อดทน ทีเนี้ยดูจากในไพ่อะนะ ไพ่มัน เล่าเรื่องว่า คนคนนี้เป็นคนที่มีอาการทางจิต อันเนี้ยคือเป็นคนที่มีอาการทางจิต เพราะว่า เอาเล็บข่วนหลังตัวเองเนี่ยคือเขาเรียกว่า ทำร้ายร่างกายตัวเอง คือคนมีอาการทางจิต ลักษณะไพ่ก็สะท้อนว่า ไปไหว้พระไปทำบุญ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพเนี่ย ก็จะทำให้คุณไปไหว้พระไปทำบุญ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพเนี่ย จะทำให้คุณเอาชนะอุปสรรคได้ ให้เข้าไปที่ YouTube อ่ะ เปิดคลิป เนี่ย บทสวดเจ้าแม่กวนอิม เสียงสวด เสียงสวดเจ้าแม่กวนอิม เสียงเด็ก อันนี้คือใช้สติปัญญา ไพ่ก็สะท้อนว่า เมื่อคุณน่ะ เมื่อคุณต้องการที่จะ แก้ปัญหาเนี่ยนะ เมื่อคุณน่ะมีปัญหาเข้ามาในชีวิต คุณต้องการที่จะเอาชนะอุปสรรคเนี่ย ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นมนุษย์หมาป่า เหมือนกับว่า คุณจะต้องใช้ สัญชาตญาณตัวเอง คุณจะต้องใช้สัญชาตญาณตัวเอง อันเนี้ยก็จะเป็นพวกแม่มดน่ะ เหมือนกับว่า คุณต้องใช้สัญชาตญาณตัวเอง แล้วก็ต้องใช้เซนส์สัมผัสอันทรงพลังของตัวเองอะว่า ฝ่ายนั้นเนี่ย เขาเป็นคน แบบไหน แต่ดูจากไพ่เนี่ยเอ๋ว่าเหมือนเขาจะเป็นคนที่ มีความโลภโมโทสัน ไพ่มันสะท้อนเลยว่าป่วยทางจิต อยากจะได้เงินของคนอื่น อยากจะได้ ทรัพย์สินของคนอื่น วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือ การ หาผัว เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงผู้หญิงที่มีผัวรวย วิธีการแก้ปัญหาก็คือหาผัว เหมือนใบแรกเนี่ยเป็นมนุษย์หมาป่า เหมือนกับว่า คุณน่ะ ก็ต้อง เป็นคนที่ ดุด้วยอ่ะ มีสัญชาตญาณหมาป่า เหมือนกับว่า ดุอ่ะ คุณก็ต้องดุด้วย คุณต้องสัมผัสได้ด้วยว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนอันตรายไหม ถ้าคุณมีแฟนอ่ะ มันจะช่วยได้ เพราะว่า เมื่อคุณมีคนรักนะ สิ่งเนี้ยมันจะสำคัญมาก เพราะว่า คนที่ป่วยทางจิตเนี่ย เขาจะมีความคาดหวังกับคุณมาก แต่เมื่อเขาเห็นคุณเนี่ย มีแฟน หรือ มีเมียเป็นตัวเป็นตน เมื่อเขาเห็นคุณเนี่ย มี เมียเป็นตัวเป็นตน มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเนี่ย เขาก็จะ ถอยไป เอง ไพ่บ่งบอกถึง ความพังพินาศ ความอ้างว้าง ความ โดดเดี่ยว และแผนการ เพราะว่าเหมือนทางฝ่ายนั้นเนี่ยเขามีแผน แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนอันเนี้ยเป็นจอมวางแผนนะ อันนี้ก็คือเป็นพวกเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ อันนี้มีการคาดหวัง เขามีความคาดหวัง คนคนนี้ เป็นคนที่ คบคนเพื่อผลประโยชน์ ไม่ได้จริงใจกับใคร คบคนเพื่อเงิน คบเพื่อเงิน แต่คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณอะว่า คือคุณเป็นคนดุอะแล้วคุณเป็นคนมีเซนส์ด้วย ส่วนหนึ่ง ไพ่ยัง บอกถึง วิธีที่ดีที่สุด วิธีที่ดีที่สุดที่จะ กำจัดปัญหานั่นก็คือ เนี่ย มันสองถ้วยเนี่ย คุณควรที่จะมีคนมารัก เนี่ย ถ้าคุณน่ะมีคนมารัก คนคนนี้ เขาก็จะปกป้องคุณ แล้วก็ อยู่เพื่อ ช่วยคุณ นี่ก็เป็นเหมือนเจ้าชายหมาป่า คล้ายๆกับว่าไพ่มันก็บอกว่า ไพ่บอกว่าเมื่อคุณเจอคนโรคจิตตามตื้อเนี่ย ให้คุณน่ะหาแฟนซะ ให้คุณน่ะหาแฟนซะ มันจะช่วยให้ทางนั้นเนี่ย เขา ไปเอง หรือ คือถ้าคุณมีแฟนเป็นตัวเป็นตนเนี่ย ทางนั้นน่ะมันจะไปของมันเอง หรือ คุณต้องเอาเรื่องเนี้ย อันเนี้ยมันก็ตีเป็นแม่ได้นะ เป็น เอ็มเพส อ่ะ คุณต้องเล่าเรื่องเนี้ยให้แม่ฟัง คุณน่ะต้องเล่าเรื่องเนี้ยให้แม่ฟัง ให้ ญาติผู้ใหญ่ฟัง เขา จะช่วยเหลือคุณได้ ปัญหาตรงเนี้ยมันอาจจะบานปลายได้ เพราะว่า คนที่คุณ มีปัญหาด้วยมันเป็นโรคจิตจริงๆ คือคุณน่ะ มีสัญชาตญาณบางอย่าง คุณน่ะเป็นคนดุ ส่วนตัวคนคนนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นโรคจิตจริงๆ มีคนมาตามตื้อแล้วคุณไม่ชอบเขา มีเฒ่าหัวงูมาตามตื้ออะแล้วคุณไม่ชอบเขา มันก็บอกได้เลยอะว่า คนที่คุณ เจออยู่ณตอนนี้เนี่ย เขาเป็นคนที่ สภาพจิตไม่ปกติ มีเฒ่าหัวงู มีคนอายุมากกว่า มารักมาชอบ แต่คุณไม่ชอบเขา ไพ่มันสะท้อนอะว่าคนคนนี้จิตไม่ปกติอะ แล้วมันก็สะท้อนด้วยว่า เหมือนเขาทำเพื่อเงินอะแล้วคนมีแผนอะ เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนโรคจิต แล้วก็เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม เป็นคนโรคจิตที่มีเล่ห์เหลี่ยม ก็มาดูกันต่อนะคะ เป็นคนโรคจิตที่มีเล่ห์เหลี่ยม แล้วก็ ไพ่บอกว่าให้คุณอะหายันอะเนี่ยให้คุณหายันท้าวเวสสุวรรณมาติดอะ เราก็มาดูกันต่อ แต่เอมองเห็นนะว่า เหมือนคุณไม่อยากสนใจกับคนคนนี้เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเหมือนเขาจะพยายามจะเข้ามาในบ้านน่ะแต่คุณไม่ให้เข้า แล้วก็ไม่ได้มาดีด้วยนะมาแบบเหมือนคนโรคจิตอ่ะ คือคนคนนี้ เขาอยากจะมาหาคุณ แต่ไม่ได้มาดีอันเนี้ยเป็น ลูกสาวของยักษ์ที่แจ็คไปฆ่า เนี่ยเป็นคน นี่บ้านคนแล้วก็บ้านอันเนี้ยเป็นบ้านของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ลูกสาวของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ จะมาเหยียบเพราะว่าแจ็คมันไป ฆ่าพ่อของยักษ์ผู้หญิงตาย เหมือนเขาอยากจะมาหาคุณที่บ้านแต่ไม่ได้มาดี อย่างที่บอกอ่ะคุณอ่ะควรไปไหว้ พระแม่ ไหว้เจ้าแม่กวนอิม ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร เขาต้องการจะมาหาคุณที่บ้านแต่ไม่ได้มาดีคุณควรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพร เหมือนเขาอ่ะพยายามจะเอาชนะคุณ แต่คุณน่ะมองดูแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนคนคนนี้กำลัง ทรมานตัวเองอะไรสักอย่าง คุณควรไปวัดนะ ไปเอาน้ำมนต์มาอาบเนี่ยเป็นน้ำมนต์บาทหลวงใช้น้ำมนต์นี่เป็นอ่างน้ำมนต์ เจิมศีลจุ่มเด็กหมายความว่าให้คุณอะ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปหาน้ำมนต์มาอาบ คุณต้องปรึกษาเรื่องนี้กับครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ลูกคุณต้องปรึกษาเรื่องนี้กับครอบครัว แต่ไพ่มันก็ยังบอกว่าคุณควรสนใจในเรื่องการขายของมากกว่าเหมือนคุณน่ะก็มีหน้าที่ขายของขายพวงกุญแจขายอะไรก็ขายไปอ่ะคุณก็ เอาเรื่องนี้ปรึกษากับที่บ้านแล้วก็ค้าขายไป ให้ตั้งใจ ทำงานนะจ๊ะ โอเคเราก็มาดูบัตรคำดีกว่าว่า คนคนเนี้ย คนคนเนี้ยเขามีอะไรอยากจะพูดกับคุณ เพราะว่ามันเป็นโรคจิตอะ คนคนนี้เขามีอะไรอยากจะพูดกับคุณ ฉันเคยจินตนาการ ฉันเคยจินตนาการน่ะมันเป็นอะไรที่ perfect มาก เหมือนกับว่าเนี่ยฉันมีความคาดหวังอ่ะฉันปรารถนาในตัวคุณฉันเคยจินตนาการถึงคุณฉันเคยจินตนาการถึงคุณมันเป็นอะไรที่ วิเศษมาก ฉันปรารถนาในตัวคุณ กรุณาให้เวลาฉัน เพราะว่าฉันเนี่ยไม่เคยมองไปทางอื่นเลย ความรักครั้งนี้ทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัว เพราะว่ามันเป็นโรคจิต ความจริงกำลังมา ฉันรู้สึกถึงบางอย่าง ขณะนี้ มันไม่มีเวลา เหมือนคุณน่ะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเอง มันหมายความว่า <coughs> คุณหนีอ่ะ เขาไม่สามารถตามตัวคุณเจอเพราะว่าคุณหนี Now not the time เขาไม่รู้ว่าเขาจะหาเวลาเจอคุณได้ยังไงเพราะว่าคุณก็ เนี่ยคุณปิดกั้นไม่ให้เขาเข้ามา เพราะคุณรู้ว่าเขาเป็นโรคจิตไง ตัวเขาเองเขาก็รู้นะว่าเขาอ่ะไม่ปกติ เนี่ย เขารู้นะว่าตัวเขาอ่ะ สภาพจิตไม่ปกติและ พังทลายทางด้านความรู้สึก เขาเหมือนคนที่ ถูกจองจำในคุก คนคนนี้เป็นคนที่ ไม่มีความสุขในชีวิต แล้วมาดูคุณสิ คุณมีความสุขไหม คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนอยากจะส่ง Messenger มาคุยกับคุณ มีคนอยากจะส่งเนี่ยมันเป็นบุรุษไปรษณีย์เอาจดหมายมาส่ง มีคนต้องการจะคุยกับคุณในตอนนี้ อันนี้เป็นรูปผู้หญิงกำลังอ่านจดหมายรักนะ เนี่ยเป็นผู้หญิงกำลังอ่านจดหมายรัก แต่ถ้าดูผ่านๆมันก็เหมือนผู้หญิงกำลังดูมือถือ คุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนต้องการจะคุยกับคุณในตอนนี้ คุณก็อยู่ของคุณเฉยๆ แล้วก็อ่านมือถือแล้วก็หัวเราะฮ่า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  มันหมายความว่า ไฟ เนี่ยมันกำลังเผาเขาอยู่ ถ้าผู้ชายอ่ะ เขา ไม่รักคุณ การที่คุณจะเข้าหาเขาอ่ะ มันก็เหมือนคุณเล่นกับไฟ ในทางกลับกัน ทุกวันนี้เขาก็ถูก ไฟ ราคะ เผาใจ Not เหมือนคุณปฏิเสธเขาอะ ประมาณว่ากูไม่มีเวลาจะคุยกับมึงหรอก เหมือนกับว่าถ้าเขาโทรมาคุณก็ วางสายไปเลย คุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเอง แล้วก็ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องคุยกับคนคนนี้ เพราะว่าคนคนนี้ เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรกับคุณ ไม่ได้เป็นเพื่อน ไม่ได้เป็นแฟน ไม่ได้เป็นเจ้าหนี้อะถ้าเขาเป็นเจ้าหนี้เนี่ย คุณก็ต้องคุยกับเขานะ ถ้าเขาเป็นเจ้าหนี้อ่ะเขาโทรมาคุณก็ต้องคุย แต่อันเนี้ยเหมือนกับว่า คุณอยู่ของคุณเฉยๆอ่ะแต่เขามา ยุ่งวุ่นวายกับคุณเอง ด้วยความที่ว่าเขา ก็มีอาการทางจิต เป็นคนมีอาการทางจิตแน่นอน คนคนนี้นะ เพราะว่าเขาอ่ะคิดไปเองถึง สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ เขาจินตนาการถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ เป็นคนน่ากลัวทีเดียว You are wrong เขามองว่าคุณน่ะเป็นฝ่าย ผิด You are wrong คุณน่ะมันผิด จริงๆคุณไม่ผิดหรอก เรื่องของความรัก เป็นเรื่องที่ไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้ เขามีบางอย่างอยากจะพูดกับคุณ แต่คุณน่ะไม่มีอะไรอยากจะพูดกับเขา เพราะว่าคุณน่ะไม่ได้ชอบเขา คุณไม่สนใจว่าคนคนนี้เขาจะรักคุณ เขาจะชอบคุณ หรือเขาจะเกลียดคุณ คุณไม่มีอะไรอยากจะพูด Maybe บางที Seek professional advice คุณน่ะเป็นคนที่ฉลาดมากเลย คุณเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำที่ดีมากอะ Seek professional advice คำแนะนำของคุณเนี่ยเป็นอะไรที่แบบอัจฉริยะ เป็นลักษณะของคนที่มีสติปัญญาทางธรรมให้คำแนะนำ I want to start a family with you ฉันต้องการจะสร้างครอบครัวกับคุณ บอกแล้วมันเป็นโรคจิต Your family won't like me เออ อันเนี้ยใช่ ครอบครัวของคุณไม่ชอบฉัน ครอบครัวกู ครอบครัวกูจะชอบมึงได้ยังไงในเมื่อมึงเป็นโรคจิต I want you to choose ฉันต้องการให้คุณเลือก I am ready ฉันเรียบร้อยแล้ว นั่นก็หมายความว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาเลือกคุณ เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาเลือกคุณ แต่คุณไม่ได้ตัดสินใจว่าคุณจะเลือกเขา You already know คุณควรจะรู้ คุณรู้นานแล้วว่าคุณกำลังเจอคนโรคจิต I just dream wish for everything เนี่ยฉันฝันถึงคุณและอธิษฐานเนี่ยให้ทุกสิ่งมันเป็นไปได้ I am manifesting you คุณน่ะเป็นอะไรที่พิเศษ Time to grow yourself คือเขาหวังว่าความสัมพันธ์มันจะเจริญเติบโตงอกงามได้ด้วยแหละ I am open to compromise เหมือนเขาอยากที่จะให้คุณเนี่ยเปิดใจที่จะชอบเขา คุณเจิดจรัสและสว่างสดใส เขาบอกว่าเขาจะคอยคุณ เขาอยากให้คุณเนี่ยมองเห็น เขาอยากรู้ว่าคุณเนี่ยเห็นเขาเห็นเส้นทางที่จะเดินไปด้วยกันกับคนคนนี้ไหม เนี่ย love is the answer รักคือคำตอบ I am absolute in love with you เหมือนกับว่าเขาลุ่มหลงในตัวคุณอย่างมากอะไรสักอย่าง นี่คือตัวอย่างของคนที่คิดไปเอง บ้าไปเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ